นะคะ คนผมแดงเนี่ย
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
อยากให้แม่ช่วยบอกกรรมหน่อยอะค่ะ
หนูปฏิบัติได้กี่วันแล้วอ่ะ
หนูมาปฏิบัติถ้าที่วัดนี่ก็คือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ที่บ้านหนูปฏิบัติอยู่ค่ะ สวดมนต์
แม่พูดได้ไหม
ได้ค่ะ
หนูเคยเจอพระที่แบบสง่างามมากๆไหม พระสงฆ์
เคยค่ะ
หนูคิดอะไรกับพระสงฆ์ที่สง่างามมากๆ
เคยเหมือนกันค่ะแต่มันแวบไป แค่คิดก็บาปค่ะแม่
โหคิดจะบาปดิหลับตาทีไรเห็นแต่พระ เคยไปบอกกับท่านไหมว่าเห็นท่านบ่อยๆในใจ
ไม่ค่ะ
แค่คิด
แค่คิดเฉยๆแต่ไม่กล้าแบบขนาดนั้นหนูกลัวบาป
แต่คิดพอนั่งทีไรเห็นหน้าท่านทุกครั้ง
ก็ไม่เห็นนะคะแม่
คิด
ก็คืออย่างทำบุญบ้านอย่างเงี้ยถ้ามาแล้วแบบว่าแบบอันนั้นหนูก็จะแบบโมงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
มองแค่นั้นโยมทำให้พระหวั่นไหว
แต่หนูปวดหัวแม่ปวดหัว
ต้องปวดตีเพราะว่า
ปวดประจำเลย
ปวดตีเพราะว่าไปล่วงเกินผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเข้า ถามว่าแม่ชีสมาทานศีลห้าวันละกี่ครั้ง แม่ชีสมาทานศีลห้าทุกครั้งที่หลับตา ทุกครั้งที่หลับตาจะตั้งนะโมเสร็จแล้วสมาทานศีลห้าทุกครั้งเสร็จแล้วสวดมนต์อยู่ในใจตลอดภาวนาตลอด ตอนนี้พอภาวนาตลอดโยมเห็นแม่ชีนะโยมรู้สึกอยากใกล้ไหมอยากจับแก้มแม่ชีสักทีหนึ่ง ใช่ไหมคะอยากหอมแก้มแม่ชีสักทีหนึ่งจากบุญจากที่ได้เจริญกรรมฐานตลอดเวลาตอนนี้ของหนูเนี่ยพอปฏิบัติไปปฏิบัติไปหนูสามารถ ถามว่าทุนหนูเยอะไหมทุนจากอดีตหนูเยอะมาก หนูเป็นขนาดแม่ชีนี่แหละ รู้เห็นแบบแม่ชีนี่แหละแล้วก็ตายอยู่ในผ้าขาว หนูจะมี sixth sense อะไรบางอย่าง เหมือนกับรู้วันรุ่งขึ้นจะมีอะไรเงี้ยเรารู้
ค่ะ
แล้วก็ ความรู้เนี่ยมันลังเลสงสัยในอดีตเนี่ย มีความรู้ระดับแม่ชีแล้วมีกรรมอะไร มีกรรมเรื่องกุฏิพระ แม่พูดได้ไหม
ได้ค่ะ
อดีตเนาะ คืออยู่ใต้ร่มของใต้ร่มเงาของวัดเขาจะแยกโซนไว้ แต่ก็ยังเป็นชื่อสมมติว่าวัดพิชัยญาติก็แยกไว้นี่ของคณะแม่ชี แล้วพอโยมได้ฌานได้ญาณโยมตั้งตัวเป็นใหญ่ไม่ under พระ คือพระจะมาพูดอะไรกับโยมไม่ได้โยมมีอัตตาสูงมาก แล้วโยมก็ตายอยู่ในพระขาว พอมาเกิดใหม่กรรมที่มีอัตตากับพระ ว่าพระปฏิบัติได้ไม่เท่าเรา ส่งผลมาให้เราผิดหวังเรื่องความรักระเนระนาด ชัดเจนไหมคะ
ชัดค่ะ
ชัดตอนที่ไปปฏิบัติ ธรรม ที่ไปปฏิบัติธรรมในอดีตชาติเพราะว่าสามีนอกใจจับได้ว่าสามีนอกใจถึงได้ไปบวช แล้วมุ่งปฏิบัติเยอะมาก จนพอถึงได้ฌานได้ญาณระดับรู้วาระจิตของคนอื่นเนี้ย ไปจับจ้วงพระสงฆ์ที่ ให้ที่พักที่อาศัย คิดอยู่เสมอว่าพระสงฆ์ทำได้ไม่เท่าเรา แต่พอเขามาขอความร่วมมืออะไรก็จะปฏิเสธทุกเรื่อง อัตตาสูงอัตตานั้นยังอยู่ที่ตัวหนูอยู่นะ หนูรู้สึกไหมว่าอัตตาสูงมาก
รู้ค่ะ
รู้ คนนี้ให้ธรรมะเป็นทานนะคะ ไม่ใช่ว่าได้อย่างแม่ชีแล้วจะล้มไม่ได้นะคะล้มได้นะโยมถ้าไม่มุ่งมั่นในพระรัตนตรัย แม่ชีสอนโยม แม่ชีบอกโยมทุกครั้งว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ห้ามแตะต้อง เพราะแม่ชีแตะต้องมาแล้ว แม่ชีเห็นพระบวชใหม่พร้อมกันเลย26รูปท่านไปบิณฑบาตวันแรกแล้วก็วันที่สองแล้วท่านก็บ่นว่าท่านเจ็บเท้ามากท่านไม่อยากเหยียบ ท่านไม่อยากเหยียบพื้นเลยเพราะว่าเดินไปเจ็บเท้ามาก แม่ชีเผาเอาอิฐมอนเผาไฟแดงเลย 40-50 ก้อนพอพระเดินบิณฑบาตกลับมาแม่ชีเอา อิฐที่แม่ชีเผาไว้ใส่กระมังแล้วแม่ชีวิ่งไปหาพระ แล้วบังคับพระทุกรูปให้เหยียบอิฐของแม่ชี แม่ชีเอาน้ำเกลือราดควันขึ้นแล้วบังคับท่าน ไม่ทำก็ไม่ได้เพราะแม่ชีจ้องท่านอยู่ โยมแม่ชีบังคับท่านนะ เพื่อให้เท้าท่านหนาขึ้น แต่ไม่ใช่หน้าที่ของแม่ชีแม่ชีรับกรรมเต็มๆได้รับกรรมอย่างไง รับกรรมยังไงอะไรก็แล้วแต่ที่เรื่องเกี่ยวกับพระศาสนาแม่ชีจะถูกโจมตีทุกทาง ไปกับผู้ชายกอดกับผู้ชาย คืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแม่ชีโดนหมด เพราะว่าแม่ชีไม่ใช่หมอแม่ชีมีความหวังดีแต่นั่นตีเสมอพระสงฆ์ นั่นคือการตีเสมอนะบังคับท่านด้วย ท่านไม่เหยียบก็เรื่องของท่านแต่เราอะหวังดีกับท่าน ความหวังดีของเราเป็นกรรม ทุกวันนี้ก็ยังรับกรรมอยู่ เพราะไม่ว่าเดินไปไหนเนี่ยจะมีโยมนะคะถ้าโยมผู้ชายเปิดประตูมาเนี่ยเห็นแม่ชีจะชื่นใจขอกอดหน่อยครับกอดกันกลางปั๊มเลยโยมกอด แล้วคนมองแม่ชีอ่ะเอ๊ะแม่ชีองค์นี้ทำไมกอดกับผู้ชาย ใช่ไหมคะถ้าโยมไม่รู้จักแม่ชีเลยเนี่ย โยมก็คงไม่คิดอะไรคงจะคิดมากแต่โยมรู้จักแม่ชีแล้วโยมก็คงไม่คิดที่แม่ชีต้อง โดนจับจ้วงอย่างนั้นเพราะแม่ชีบังคับพระให้เหยียบไฟแม่ชีก็ต้องผ่านไฟราคะเหมือนกัน นี้ อดีตปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีฌานมีญาณแต่ทำไมไม่ under พระสงฆ์ เพราะตัวกรรมเป็นวิบากกรรมส่งผลไม่กราบพระ พาแม่ชีสวดมนต์เองไม่ร่วมสังฆกรรมกับพระนี่คืออัตตาของเรา พออัตตาของเราส่งผลมาให้โยมเกิดท่ามกลางพี่น้องนะ ท่ามกลางพี่น้องพี่น้องปฏิเสธโยมหมดเลย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เขาจะแช่งโยมด้วย ถูกแช่งบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะด่าด้วย
ถูกด่าถูกแช่งตลอดเพราะว่าอัตตาที่ล่วงเกินพระสงฆ์ไว้ในอดีต พระสงฆ์ขอความอนุเคราะห์ว่าโซนนี้พระพรรษานี้พระมาบวชเยอะ ให้แม่ชีย้ายที่ มีแม่ชีที่ร่วมบวชด้วยกันทั้งหมดแค่5 องค์ พระเจ้าอาวาสบอกว่าแม่ชีสำลีชื่อสำลีนะ แม่ชีสำลีมานี่ หลวงพ่อขอบิณฑบาตกุฏิหลังนี้ก่อน จะให้พระบวชใหม่อยู่ ไม่ให้ ฉันอยู่มานานแล้ว พอไม่ให้ส่งผลมาเป็นกรรมปัจจุบันอยู่ใครถูกไล่หมด ถ่ายทอดเนอะถ่ายทอดเป็นธรรมะเพราะว่าคนมีอัตตากับพระพุทธศาสนาเยอะ อัตตาคืออะไรทิฏฐิอะค่ะทิฏฐิมานะ นี่อัตตาเต็มเปี้ยเลย เนี่ยอัตตา แล้วอะไรที่ไม่ใช่อัตตา เทน้ำมา นี่ขวดนี้มาตรฐานเต็มขวดอัตราส่วนน้ำ600 มิลลิลิตรพอถูกเทออกมา เหลือไม่เท่าเดิมเพราะมันอนัตตา อยากกินน้ำ ตอนนี้คอแห้งอยากกินน้ำ ทุกขัง อาศัยอนิจจังดูด อนัตตาเกิดน้ำเหลือไม่เท่าเดิม ทุกอย่างไม่ใช่ตัวตน ไม่มีอะไรเป็นอมตะชัดไหมแบบนี้ มันเข้ามาอยู่ในไตรลักษณ์อะค่ะมันเข้ามาอยู่ในไตรลักษณ์แต่เรื่องน้องนี้เป็นเรื่องพิเศษ พิเศษตรงที่ ปฏิบัติถึงระดับเข้ากระแสธรรมถ้าถามว่าในอดีตน้องได้ระดับไหน ระดับโสแล้วโสดาบันแล้วแต่ล่วงเกินพระภิกษุที่ มีอาวุโสมากกว่าอันนี้อัตตาตัวนี้ส่งผลมาเป็นกรรมเรื่องความรัก เราจะมองว่าพระปฏิบัติไม่ได้เราก็จะมองผู้ชายว่า ไม่ได้เรื่องเลยผู้ชายแต่ละคนที่ผ่านมาในชีวิตใช่ไหมคะ โยมบอกเขาด้วยเปล่าว่าไม่ได้เรื่อง
บอกค่ะ
บอกทุกคน
หนูตีด้วย
ตีด้วย
ทำร้ายด้วย
โอ้โหเอากำลังด้วย ทุบตี
หนู
ทุกคน
ถือว่าหนูแน่กว่า
นี่อัตตาจากอดีตเป็นโปรแกรมไมโครชิปฝังไว้ ที่สมองโยมเลย ถ้าโยมเรียนด็อกเตอร์ โยมศึกษาเราเรียนด็อกเตอร์ชั้นปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาเอกอะไรก็แล้วแต่ความจำของโยมจะถูกลบเมื่อโยมตาย พอโยมไปเกิดใหม่โยมก็ต้องเรียนใหม่ แต่ถ้าเรียนเจริญกรรมฐานอย่างนี้นั่งกรรมฐานแบบนี้ความจำทั้งหมดมันจะอยู่อย่างเดิม เวลาของผู้ปฏิบัตินะคะเวลาของผู้ปฏิบัติจะยาวมาก เรารู้สึกไหมว่าเวลาเรานั่งเนี่ยโอ้โหเหมือนนานนานลืมตามา5 นาที เพราะเวลาของผู้ปฏิบัติมันยาว ความคิดมันก็รู้สึกว่าเรานั่งไปนานแล้วแต่พอเรามาดูนาฬิกาจริงๆเนี่ยมันแค่5 นาทีถามมันยาวเพราะอะไรยาวเพราะต้องต่อสู้กับตัวเอง นี่พอแม่ชีสวดมนต์ไปเรื่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆให้ทำเป็นทานไปเรื่อยๆมันส่งผลมาที่อายุ วรรณะสุขะพละ คือทุกคนเห็นแล้วอยากเข้ามาสัมผัสตรงนี้นี่อัตตาเยอะผู้ชายคนไหนเข้ามาถ้าไม่ถูกโยมด่าว่าก็ต้องถูกโยมทุบตีอย่างที่โยมบอกอะ เพราะอัตตาเยอะ
หนูถามแม่ชีข้อได้ไหมคะ
ได้กี่ข้อก็ได้
หนูรับขันมา
รับขันอีกแล้ว
4 ปีแล้วค่ะ มกราที่ผ่านมาคือปีที่4ค่ะ คนที่ครอบเนี่ยพ่อปู่เขาบอกว่าหนูมีองค์พระแม่อุมาเทวี หนูไม่แน่ใจหนูสับสนแล้วหนูรับขันมาแล้ว
หนูไม่มีอะไรเลยอ่ะ หนูมีแต่ความรู้ได้หมายจำจากอดีต ที่ปฏิบัติและเป็นผลให้มี sixth sense ไม่ใช่เทพพรหมองค์ไหน
แล้วเวลาครอบปู่ทำไมพอเสียนลงศีรษะหนูมีอาการด้วยอะคะ
หนูมีอาการเพราะ sixth sense นะ อาการแต่ละคนโยมนั่งบางคนนั่งเจริญกรรมฐานพอจิตว่างปุ๊บจะทำท่าทำทาง เทพจะอาศัยกายนี้ประมาณวิและ2 วิเท่านั้น แล้วก็ไปแต่พวกเรายึดติด คือทุกครั้งเรารู้ตัวเรารู้ตัวไหมเรารู้ตัวแต่เราหยุดการกระทำไม่ได้
แล้วขันนี้หนูต้องทำไงอะคะแม่
เรื่องของโยมดิ ไม่ใช่ก็ไม่เอาหรอก
โอ้เชียว แล้วหนู
คือคนชาวพุทธเนี่ยนะไม่เข้าใจชาวพุทธที่จริงเดินมาตรงแล้วอะรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรมรักษาศีลแปดอะตรงแล้วแต่พอเข้ามาอยู่ในวัดรู้จักกันเยอะก็ไปหาเจ้าพ่อกันดีฝ่า ไปหาเจ้าแม่กันดีฝ่าคือมาตรงแล้วอะแต่วิบากกรรมทำให้ฉีกออกไป คือแม่ไม่คิดว่าศาสนาพราหมณ์มาก่อนนะ เพราะพระพุทธเจ้าก็เรียนจากพราหมณ์มาจนหมดสิ้นละ จนพราหมณ์ไม่มีอะไรสอนแล้วท่านถึงได้หาวิธีหลุดพ้น ท่านหาวิธีหลุดพ้นด้วยการ บำเพ็ญเพียรแต่ก็ไม่หลุดพ้นท่านบำเพ็ญเพียรทำไมท่านบำเพ็ญเพียรเพื่อเอาชนะกาย แต่กายไม่ได้อยู่ในฐานะที่เราจะบังคับบัญชาได้เพราะกายนี้ไม่ใช่ของเรา แล้วกายนี้เป็นของใครอ่ะ กายนี้เป็นของใครกายนี้เกิดจากตัณหาที่พ่อแม่ร่วมกันแล้วเกิดเรากายนี้เป็นของใครเราแค่เอาจิตนี้อาศัยกายนี้สร้างคุณงามความดีหรือสร้างความชั่วตามวิบากกรรมที่เราทำไว้
หนูจะทำอาชีพอะไรได้แม่หนูทำไม่ได้เลย
อยู่ที่ความตั้งมั่นของเราเนอะอยู่ที่ความเชื่อมั่นของเรา ถ้าอะไรที่มีความสุขทำไปเถอะ แต่ถ้าอะไรที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องญาณเรื่องฌานถ้าโยมพูดให้ใครฟังนะ โยมจะเป็นบ้าเพราะมันเป็นอจินไตย มันเป็นเรื่องพิสูจน์ไม่ได้
ลูกชายหนูสุดยอดเลยเหมือนกับ
เด็กคนเมื่อกี้
แต่เขาพูดเหมือนเขา7 ขวบจะพูดเหมือนเด็กโตเลยนะคะเหมือนแบบเด็ก8 9 ขวบ10 ขวบเลยเขาพูดไปแต่ว่าทำไมเขาขี้เกียจเรียนจังเลย
เทวดามาเกิดโยม เทวดามาเกิดขี้เกียจทุกอย่างขี้เกียจกินขี้เกียจนอนขี้เกียจเก็บชาม
เอามันเป็น
ขี้เกียจทุกอย่าง
อย่างที่แม่พูดจริงๆเขาเป็น
เพราะว่าเทวดาเสพกันทางจิต พอหลุดจากเทวดาแล้วมาเกิดเป็นลูกโยมเนี่ยนอน เวลาจะกินก็เรียกขึ้นมาดึงขึ้นมากิน
ค่ะ
ให้กินข้าวก็อมเทวดาเทวดาอมเทวดายังจำเก่งไหมไม่ใช่เก่งไหม
เก่งแม่ <laughs> สุดยอดเลย แล้วหนูต้องเลี้ยงเขายังไงคะปล่อย
โอ้โหถ้าไม่มีใครทำให้เทวดาเทวดาก็เดือดร้อนเหมือนกันเทวดาก็ต้องหากินเองเหมือนกันแต่เราเป็นแม่เทวดา ใครแต่งเพลงนะลูกเทวดาเนี่ย <laughs> ทำให้ทุกอย่างอะตั้งวางไว้ทุกอย่างแต่ว่ามันไม่ใช่ต้องให้เขาช่วยเหลือตัวเองเด็กอย่างเงี้ย เราคิดว่าลูกเราอยู่ไม่ได้เราเลยทำให้ทุกอย่างแต่ถ้าเราอยู่ไม่ได้เนี่ยเราไม่ได้อยู่เนี่ย ยังปล่อยไว้ในบ้านเดี๋ยวเขาหิวเขาหากินเองอะเขาสามารถช่วยเหลือ
นี่หนูก็ปล่อยเขาไว้ค่ะหนูมาหาแม่เนี่ยหนูก็ปล่อยเขาไว้เขาบอกเขาอยู่ได้
ป่านนี้เผาบ้านไปแล้วก็ไม่รู้
เขาบอกแม่ไปเถอะหนูอยู่ได้เขาพูดอย่างนี้
คือเราถ้าเราเข้าไปอยู่ในกระบวนการความคิดของเด็กเนี่ย คนนี้เด็กคนนี้นะเกิดมาจากบุญนะ หรือที่มาเกิดเป็นลูกโยมอะบุญจากอะไรบุญจากที่โยมปฏิบัติ ในอดีตส่งผลให้มีอภิชาตบุตรมาเกิด